สวัสดีครับทุกๆคนพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับธนาพาโชคครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพามาดูผลฮานอยนะครับ สรุปผลฮานอยของวันที่ 20 นะครับ สรุปฮานอยของวันที่ 20 ทั้ง 3 ฮานอยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เลขที่ให้จะเป็นยังไง เรามาเริ่มจากนอยพิเศษกันเลยนะครับ เริ่มจากนอยแรกกันเลยนะครับ นอยพิเศษ บนออก 334 ล่างออก 25 อันนี้เลขวิ่งเข้าบนนะครับ เลขวิ่ง 4 ของวันที่ 20 เข้าบนนะครับ แล้วก็ 2 ตัว 2 ตัว เข้าบนเหมือนกันนะครับ 3 4 4 3 นะครับ เข้าบนนะครับ เข้าตัวกลับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นอยแรกผ่านไป ครับเดี๋ยวเรามาดูนอยปกติกันครับ ต่อมาเรามาดูนอยปกตินะครับ นอยปกติ บนออก 5 4 5 ล่างออก 4 8 นะครับ บนออก 5 4 5 ล่างออก 4 8 อันนี้นอยปกตินะครับ เลขวิ่งเข้าบนล่างเลยนะครับ เลขวิ่งเข้าบนล่างเลย วิ่ง 4 เข้าบนล่างเลยนะครับ ก็ดีใจด้วย ส่วน 2 ตัวเรามาดูกันครับ 2 ตัว 4 5 เข้าตัวเน้นเลยนะครับ เข้าตรงๆเลยบน ล่างก็ 48 เข้าตรงๆเหมือนกันนะครับ เน้นนอยปกติก็เข้าปกตินะครับ เข้าบนล่างเลยวันนี้เข้าตรงๆบนล่างเลย ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่ตาม ส่วน VIP นะครับ ผลของ VIP บนออก 060 ล่างออก 39 อันนี้ไม่เข้านะครับ อันนี้ไม่เข้า สรุปผลวันนี้ก็เข้า 2 นอยนะครับ เข้านอยแรกกับนอยที่ 2 ก็คือนอยพิเศษกับนอยปกตินะครับ เข้าทั้งเลขวิ่ง เลข 2 ตัวนะครับ เข้าทั้ง 2 ฮานอยเลย ได้กี่เด้งวันนี้ได้ 3 เด้ง ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้ 3 เด้ง ส่วนคนไหนที่ติดตามก็ดีใจด้วยนะครับ ใครที่ตามก็ดีใจด้วยในวันนี้รับไปเต็มๆเลยนะครับ ครับสำหรับใครที่เข้ามาชมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ